เมื่อคันนะเกิดอะไรขึ้นเหรอหลายคืนแล้วตอนข้านั่งทำสมาธิความคิดถึงแม่ก็ผุดขึ้นมาตอนยังเด็กข้าทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจทำร้ายนางและนั่นคือ เหตุผลที่ข้าเศร้าข้าไม่เคยทำอะไรให้นางตอนอยังอยู่แต่ข้าปรารถนาจะทำบางอย่างเพื่อให้นางไปสู่สุขติทุกครั้งที่ข้าได้เห็นแม่ท<า>่าน,นแม่ความฝันนั้นทำให้ข้ากระวนกะวาย มันหมายความว่าอะไรโมฆะคณะตอนที่แม่เจ้ายัางอยู่นั้นนางทำเรื่องไม่ดีหรือเปล่านางพูดร้ายจิตใจไม่ดีชอบนินทานางสร้างความเดือดร้อนไปทั่วข้าจะช่วยแก้ไขสิ่งที่แม่ทำได้อย่างไงถึงยังไงซะนางก็เป็นแม่ข้าจะชดใช้ให้นางได้อย่างไร ถาโปรดชี้ทางให้ข้าด้วยเถอดเห็นความรักของเจ้าที่มีต่อแม่แล้วแม้นางจะทำกรรมไม่ดีไว้ทำให้เราประทับใจมากนี่ที่เรามีต่อพ่อแม่เหมือนกับท้องฟ้าไม่ว่าวันหรือคืนพวกเราที่เกิดเป็นมนุษย์นั้นควรจดจำไว้ การกระตันอยู่ในบุญคุณของพ่อแม่คือการใช้ชีวิตอย่างสงบและดีงามสร้างบุญกุศลและอุทิศบุญกุศลนั้นให้แก่พ่อแม่ของเจ้าเธอชีวิตเจ้าเป็นแบบนั้นโมฆะและนะเจ้าใช้ชีวิตในอุดมคติคือรับใช้ธรรมรับส่งธรรมและรักสงบถ้าเจ้าอุทิศผลบุญของเจ้า ให้กับพ่อแม่ของเจ้าแล้วมันจะช่วยให้พวกเขาได้รับอานิสง์ด้วยข้าจะทําในวันมหาปราวนาเจ้ากับภิกษุรูปอื่นๆจะสวดมนต์ให้แม่ของเจ้าและจะนั่งทําสมาธิการทําสมาธิและสวดมนต์คือเครื่องมือที่ทรงพลังทรงพลังมากโมคะละนะมันจะเกิดอานิสง์ให้แม่ของเจ้า และชี้ทางที่ดีงามให้กับนาเราจะเตรียมการนัดหมายสวดมนต์และพิสุกทุกรูปนั้นจะร่วมสวดมนต์เพื่อพ่อแม่ของพวกเขาไม่ว่าพวกท่านยังอยู่หรือว่าเสียไปแล้วท่านมีเมตตาอย่างแท้จริงท่านเชื่อมโยงทุกคนเข้าใดกันตะเกียงหนึ่งดวงจุดตะเกียงได้หลายดวงวมงเขนะินมันไม่ทำให้แสริบรีลงเลย แต่กลับทําให้ส่องสว่างมากขึ้นความสุขกระจายผ่านการแบ่งปัน